นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ เอาว่าตามนะ มีไม้ เอาไม้มาให้นาคสักตัวรุดๆ หรือว่านาคว่าตามได้ไหม เอาเอาไม้มาสักตัวเออ มันจะได้ ทั้งกายวาจาและก็ใจ เออเออเหมือนกันนะครับก็ว่าตามนะ โยโทโส
โยโทโส
โมหะจิตเตนะ
โมหะจิตเตนะ
กายกัมมัง
กายกัมมัง
วจีกัมมัง
วจีกัมมัง
มโนกัมมัง
มโนกัมมัง
สัพพะปาปัง
สัพพะปาปัง
วินาศสันตุ
วินาศสันตุ
กายกรรมสาม
กายกรรมสาม
วจีกรรมสี่
วจีกรรมสี่
มโนกรรมสาม
มโนกรรมสาม
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ได้ประมาทพลาดพลั้ง
ได้ประมาทพลาดพลั้ง
ต่อคุณบิดามารดา
คุณบิดามารดา
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
จะด้วยกายก็ดี
จะด้วยกายก็ดี
ด้วยวาจาก็ดี
ด้วยวาจาก็ดี
ด้วยใจก็ดี
ด้วยใจก็ดี
สิ่งที่ควรก็ดี
สิ่งที่ควรดี
สิ่งที่ไม่ควรก็ดี
สิ่งที่ไม่ควรดี
ทั้งต่อหน้าและรับหลัง
ทั้งต่อหน้าและรับหลัง
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอขมาลาโทษ
ขอขมาลาโทษ
ขออโหสิกรรม
ขออโหสิกรรม
ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
จนตราบเท้า
จนตราบเท้า
เข้าสู่พระนิพพาน
เข้าสู่พระนิพพาน
นิพพานปัจจโยโหตุ
นิพพาปัจจโยโหตุ
อ้าวผู้ย่าตายายพ่อแม่ว่าตามเด้อ กายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง อโหสิกัมมัง กรรมอันใด ที่ลูกหลาน ได้ประมาทพลาดพลั้ง สิ่งหนึ่งสิ่งใด บิดามารดาปู่ย่าตายาย ยกโทษให้ ปลดโทษให้ และอโหสิกรรมให้ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป จนตราบเท้าเข้าสู่พระนิพพานนิพพานปัจจโยโหตุสาธุอ่ะ พ่อกับแม่ลำดับแรกอาบน้ำให้นาค เปิดเพลงเลยเปิดเพลงพระคุณของพ่อของแม่เปิดเลยนะ